พัดลมไอน้ำพัดลมแคมปิ้ง ตัวนี้ครับของทาง osuka ครับ OCF 763 พัดลมสายแคมปิ้งครับหน้าพัดตัวพัดลมตัวนี้เป็นพัดลมตัวใหม่ล่าสุดของทาง osuka เลยใบพัดด้านหลังจะมี3ใบแล้วก็โค้งเว้าแบบนี้เพื่อให้ดึงลมได้มากขึ้น สามารถที่จะชาร์จพวกแบตเตอรี่อะไรได้นะเป็นสาย USB 1 อันแล้วก็เป็น Type C 1 อัน นี่มีตัวห้อยด้านหลัง ไม่ต้องกลัวแบบ ไม่ต้องกลัวหายไม่ต้องกลัวอะไรอยู่ที่ตรงนี้เลยสามารถที่จะดึงออกแล้วก็ หาตำแหน่งห้อยแล้วก็ยึดของเขาเข้าไปได้เลยนี่ แบบนี้ใช้เสร็จแล้วก็เก็บเข้าไปแบบนี้ ก็วิธีการเปิดใช้งานง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมีไฟตรงนี้นะ เปิดตรงนี้ไฟก็จะติด แล้วส่วนตรงนี้ก็คือเป็นการปล่อยแบบอโรมาเป็นการทำน้ำให้แบบว่า ทำน้ำ เป็นแบบระบบอัลตราโซนิกทำน้ำให้เป็นน้ำแบบที่เป็นละอองน้ำละอองน้ำจริงๆแต่ไม่ออกมาเป็นเม็ดนะเป็นฝอยๆเลยเดี๋ยวผมกดครั้งหนึ่งกดครั้งหนึ่งกดแช่ครั้งหนึ่งจะออกมาลักษณะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าผมกดอีกครั้งหนึ่ง ปุ๊บอีกหนึ่งครั้งการออกมาของเขาเนี่ยการออกมาของอโรมาน้ำของเขาเนี่ยจะออกมาแบบเป็นจังหวะ พ่นออกมาแล้วก็หยุดพ่นออกมาแล้วก็หยุด นะเดี๋ยวเขาจะหยุดนะ กดอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือปิดแต่กดอีกครั้งหนึ่งก็จะวนละวนกลับมาเปิดเหมือนเดิม การเปิดพัดลมจะเปิดในลักษณะการเป็นวอลลุ่มแบบนี้ควบคุมความเร็วลมด้วยนิ้วแบบนี้เลย ว่าอยากได้แรงขนาดไหน นี่แบบนี้เลย แรงที่สุดที่อยู่ที่22 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเราเปิดเบอร์เบาที่สุดแล้วไม่เปิดอุปกรณ์อะไรอย่างอื่นด้วยเนี่ยจะใช้ได้ประมาณ9 ชั่วโมงโดยประมาณแต่ถ้าเปิดแบบเต็มที่ของเขาเลยอยู่ที่ประมาณ2ชั่วโมง แต่มันอยู่ที่แบตนะว่าแบตเนี่ยขนาดเท่าไหร่ อยู่ที่ปริมาตรของแบตแล้วกันครับว่าใช้ได้นานไม่นานอยู่ที่ปริมาตรแบตเนาะ มานี้ โอ้เย็นดี แจ๋วเลย สายแคมปิ้งไม่ควรพลาดครับหรือจะงานสวนงานไร่หรือว่าจะเป็นงานช่าง ที่จะต้องไปอยู่ตามหน้างานแนะนำเลยเจ้าพัดลมตัวนี้ครับตัวเดียวใช้กันคุ้มๆใช้กันยาวๆแนะนำไปเลย